หมุนกลับมา
โห โอ้โห
โอ้โหมาแล้วครับปึ๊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 บโอ้โห
โทษจะมาแล้ว มาก่อนเวลาด้วย
พลิกยิง
ยิงพ่อนี่แหละ
เฮ้ยไม่ใช่สิ
เฮ้ย เป้าเขาแกล้งเรา
ยิงเป้า โอ้โหหัวสั่นนะยิงหัวสั่นนะตุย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 โอ้โห หยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ยแม่ มาแล้วครับแม่ปูเป้มาแล้ว
อะไรอ่ะ
โยสั่งของมาเซอร์ไพรส์เชอแตม
อันนี้เลยเหรอโอ้โห เราเห็นแล้วยังเราเคยคุยกับแตมว่าอันเนี้ยอยากได้แล้วอารมณ์เหมือนแบบเหมือนเล่นในดิสนีย์แลนด์ที่แบบนั่งเก้าอี้ไปแล้วยิงปิ้ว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 ใช่ป่ะเออเราอยากได้มากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเป้ยกเข้าไปก่อนเอาไปซ่อนเชอแตมอย่าให้เชอแตมรู้
เรายก โยแล้วมันมีตั้งสองกล่องเนี่ย
สองกล่องนี้มันต้องเล่นด้วยกันมันถึงจะแบบว่าสมบูรณ์อันนึงมันเป็นล้อไงอีกอันนึงมันเป็นตัวรถ
อ๋อเราก็จะมีชิ้นนี้ไปด้วยเลย
ใช่
อุ้ยเราชอบอันนี้เราชอบอันนี้
เดี๋ยวหาที่ซ่อนก่อนไหมปูเป้ซ่อนไหนอะ
นี่ไงมาทางนี้เลยตรงนี้
เอาโต๊ะนักเรียนเชอแตมเนี่ยนะ
โยแต่ปิดเทอมแล้วแต่ไม่เข้ามา แล้วเดี๋ยวหาผ้าคลุมไว้ โห พอเข้ามาในบ้านมันใหญ่ขึ้นว่าป่ะ
โยว่าบ้านเราเล็กไปนะ
บ้านเราเล็กไปแล้วโยเดือดร้อนต้องซื้อบ้านใหม่แล้วเนี่ยพาไปคลุมไว้
ซ่อนไว้นะครับมิดชิด
โอ้มิดเลยไม่มีใครเห็นเลยอะเดี๋ยวไปเรียกชแตมมาเลยดีกว่า
แล้วเชอแตมอยู่ไหนอะครับแม่ปูเป้
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ทำอะไรอยู่ ทำอะไรลูกเล่นอะไรเนี่ย โหรถเต็มเลย
ชแตมแม่มีอะไรให้ดูไปดูกับแม่เร็วแม่มีอะไรจะเซอร์ไพรส์
อะไรคะ
ไปดูสิไปดูบอกตอนนี้เดี๋ยวก็ไม่เซอร์ไพรส์สิเราต้องให้ไปดูเองให้เห็นกับตาบอกกันเลยนะคะว่าของขวัญที่แม่จะเซอร์ไพรส์เนี่ยนะคะเนื่องจากเป็นวันคริสต์มาสคือจะเป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้เชอแตมอยู่ในห้องนี้นะคะหาเองเลยว่าอยู่ที่ไหน
อยู่ไหนอยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มีอยู่ในนี้อะไม่มีในนี้ล่ะไม่มี
เดี๋ยวบอกก่อนว่าชิ้นใหญ่มาก
โอ้ อยู่ในนี้เหรอ อยู่ไหนเนี่ย ไม่มี ตรงนี้อะมีไหมไม่มี
หาไม่เจอจริงๆด้วยแม่ปูเป้
ใบนิดนึงเห็นไหมแม่บอกแล้วว่าซ่อนที่เนี่ยได้เลยเชอแตมไม่คิดจะเดินไปฝั่งนั้นเลยคิดดูสิ หายทั่วห้องได้ไหม
อ๋อ อันนี้
อันนี้อะไรนี่มันโต๊ะเรียน
โต๊ะเรียนไหม
อ๋อ ไปหาที่ดีกว่าอยู่ในนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่โต๊ะเรียนใหม่
ฉันเปิดแล้วนะคะ
เอาเลย
อะไร
กล่องใหญ่ไหมล่ะ
กล่องใหญ่
นี่ไง
ขึ้นมาดูทางนี้
ฉันไม่อยากได้อันนี้ตั้งนานแล้ว
โอ้โห จะบอกว่าพ่อซื้อให้
อุ้ยเอาไปจุ๊บพ่อไปจุ๊บพ่อ
จุ๊บจุ๊บ ไปเปิดดูกันดีกว่า
ถูกใจป่ะ
ถูกใจค่ะ
เอาช่วยกันยกเร็วหนักมาก ฮึบ
เขายกได้
ฮึบ ของเธอแตมดิฉันแตมยกได้ใช่ไหม
ยกไม่ได้
อ่ะหนึ่งสองฮึบ
เย้พ่อไปช่วยยำสิพ่อไป
ฮึบ
ใช่ เปิดเลยเปิ เลยเปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวขอบอกกันนะ สิ่งนี้นะคะที่ซื้อมาให้ชแตมนะคือ Ninebot Mecha Kit คือหุ่นยนต์ที่เราลงไปนั่งนะคะแล้วก็ไปบังคับให้วิ่งได้แล้วก็ยิงปืนเลเซอร์ได้ยิงไปเนี่ยมีทั้งกระสุนออกมาแล้วก็มีแสงเลเซอร์มาด้วย
นี่ไงมีรูปืนเลเซอร์อยู่ตรงนี้นี่ที่เก็บกระสุน
มันมากขอบอกแล้วก็ซื้ออันหนึงอ่ะได้ถึง2ชิ้นนะคะก็คือจะได้ตัวนี้มานะคะแล้วก็ได้อันนี้มาด้วยสิ่งนี้ก็คือ Balance Board
ว้า
ซึ่งแม่อยากให้เฌอแตมเล่นมานานแล้ว
ว
Balance Board ก็คือจะหน้าตาแบบนี้มาเดี๋ยวเราแกะกันเลย
เนี่ย balance board เขาก็จะขึ้นไปยืนแบบนี้แล้วก็เล่นกันแบบนี้ไม่เป็นเนี่
แล้วพ่อเล่นเป็นเหรอ
อุ้ย
ยซื้อมาเราหัดเล่นกัน
แม่จะบอกว่าอันเนี้ยถ้าในห้างอ่ะจะเห็นพวกพี่ๆพนักงานในห้างอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
เขาจะ ยืนแล้วเขาบื้อไปอย่างเงี้ย
ตำรวจ ตำรวจใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยววันหลังเราไปห้างเราจะเอาไปเล่นบื้อไปอย่างนี้ไม่ต้อง
อืม
แล้วเพื่อน
เดินนี่ค่ะ balance board ซึ่งตัวนี้เอามาเราก็เล่นเป็น balance board ได้แล้วก็เวลาเอามาเล่นกับ Mecha Kit เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นมอเตอร์
มอเตอร์แปลว่าอะไรเหรอคะ
เป็นแหล่งพลังงานตัวมอเตอร์เนี่ยนะคะเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะคือแล้วแต่ว่าอย่างของเราอ่ะเป็นเด็กเล็กอ่ะเราก็จะใช้รุ่นของเด็กแต่ว่าเขาก็จะมี3รุ่นที่จะเอามาคู่กับ
อืม อ๋อรุ่นเล็ก
Mecha Kit ได้
รุ่นนี้รุ่นเล็กเลย
Ninebot S Kit ใช่เราก็จะเป็นมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Ninebot S แล้วก็ S Pro นะคะความแรง
มันก็ขึ้นอยู่กับรุ่นของตัวนี้แหละถ้าอยากจะแรงก็ซื้อตัวนี้แรงๆ
ใช่ ใช่
เฌอแตมเขาตัวแค่นี้เราก็เน้นความปลอดภัยเน้นความเป็นเด็กเราก็ซื้อรุ่นเริ่มต้นให้
เป็นเด็ก S Kit ทีเนี้ยถ้าเกิดพี่ๆที่โตแล้วโตกว่าเชอแตมอยากจะเล่นรุ่นที่แรงกว่านี้เร็วกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อรุ่นที่โตกว่านี้ได้นะคะ
อืม
เวลาเล่นนะคะเล่นอย่างนี้ค่ะ
เฮ้ย
1 2เราก็จะได้ทั้งกล้ามท้องและกล้ามแขน
อันนี้เหมือนแบบเอามาแงะประตูอะค่ะที่มันเป็นเนื้อได้
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วผิดแล้ว ไอ้ตัวนี้เขาจะมีก้านใช่ไหมอ๋อ
นี่ไงเขาจะมีการใส่ก้านเข้าไปแล้วก็ยืนพอกดเปิดเขาจะวิ่ง
เออตัวนี้ไว้ยืน เออ
เราก็ยืนนิ่งๆอยู่บนนั้น
โอ้โห
แต่เรายังไม่ยืนเรายังไม่ยืน
แล้วเราอะ
เรามาเล่นกับอันนี้
เราต้องมานั่งก่อนเพราะมันมีที่ให้เรานั่งค่ะ
อันนี้เก้าอี้เหรอ
<laughs> ก็นี่ไงโยเห็นเขาเนี่ยเขามีตรงนี้ไม่ใช่เหรอไว้หนีบเปลี่ยนทิศทางอะไร
นี่ไงเห็นไหม
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เปล่าไว้ทรงตัว
อันนี้มีตัวชาร์จนะคะที่ชาร์จคู่มือนะคะห้อยมาตรงนี้ แล้วก็มีอันนี้ด้วยคู่มือ มาเปิดกล่องใหญ่กันต่อดีกว่าค่ะ อันนี้แม่เล่นด้วยได้นะ ว้าว
โอ้เหมือนหุ่นยนต์จริงด้วยอ่ะ
คือหุ่นยนต์นะคะมันคือยานรบค่ะคุณพ่อคะกรุณามาประกอบเขามีเป้ามาให้ด้วยบอกว่ามีเป้ามีแว่นตาด้วยนะ
<laughs> อ๋อ
คือว่ามีความปลอดภัยสูงมากเลยนะตัว Ninebot Mecha Kit เนี่ยนะคะคือที่แม่บอกว่ายิงกระสุนได้อะ
เออ
ยิงอ่ะกระสุนนะเขาเป็นเจลบอลที่สามารถยิงออกไปแล้วแป๊บนึงอ่ะจะสลายหายได้แล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็วิถีกระสุนก็จะไม่จะเตี้ยเพราะว่านั่งขับยิงไปอย่างงี้ใช่ไหมไม่สูงไม่อันตรายแล้วเขาก็มีเป้ามาให้มีแว่นตาด้วยนะเดี๋ยวดูซิแว่นตาเป็นยังไง
อืม อืม เออ
แล้วก็
อันนี้น่าจะเป็นเป้ายิงกับแบตเตอรี่
ขวดเก็บกระสุนคือว่ากระสุนน่ะเขาให้กระสุนมา
โอ้
60,000 เม็ด
เนี่ยนะเล็กๆแค่นี้เนี่ยนะ
นี่แหละ ต้องเอาไปแช่น้ำแช่น้ำไป4 ชั่วโมงนะคะก็จะพองบวมกลมขึ้นมา
อ๋อ water bullet
เป็นกระสุนน้ำแหละ
ว้าว
แล้วก็ยิงโย1 วินาทียิงได้11 เม็ดอย่างเงี้ย
โอ้ยเป็นปืนกลเลยอ่ะเฌอแตม
มันสามารถควบคุมในแอปพลิเคชันเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเชื่อมกับแอปพลิเคชันมือถือได้ทั้งแบบ Android and iOS นะแล้วก็เรากำหนดในมือถือได้เลยว่าจะให้ยิงแบบทีละเม็ด11 เม็ดหรือว่า จะยิงให้มีแต่แสงก็ได้ไม่มีลูกออกมา
ไอ้หนูยิงยังไงอะคะ
วิปืนอ๋อนี่ไงนี่คือจอย
อุ้ย
บังคับ
โอ้เฌอแตมตุ้ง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 
ปิ้ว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 
ทำไมเสียง
ทำไมเสียงตื่นเฌอแตมน่ารักจังอะคันบังคับอันนี้คันบังคับ
อ่ะเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้รับน้ำหนักได้ถึง100
โหนี่แข็งแรงเก้าอี้
กิโลนะเพราะฉะนั้น แม่เล่นได้ โครงมาแล้วค่ะ
อึ๊บ
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้โหไม่หนักไม่หนักมาประกอบ โอ้ โหแม่ปูเป้ประกอบเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วแป๊บเดียวเองประกอบง่ายมาก
เฌอแตมบังคับเหมือนหุ่นยนต์เลยฮะ
กวางเดินหน้าถอยหลังนี่เขาถอยหลังเดินหน้าหมุน
โอ้โหโอ้โหหันหน้ามาทางพ่อหันหน้ามาทางพ่อโอ้โห
โอ้โหไป โอ้โห
โอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โห
โอ้ นี่เรานี้คือสิ่งนี้คือที่เป้าที่เขาให้มานะคะไหนยิงสิยิง
โอ้โห
มีไฟเลเซอร์ออกเห็นปะ
ไหนดูเลเซอร์หน่อยดิ
ยิงเลย
นี่นะคะ
เนี่ยในเลเซอร์ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าย ใส่แว่นตาแล้วเขามีแว่นตามาให้ใส่ด้วยนี่ใส่แว่นตาแล้วเพื่อความปลอดภัยนะคะเพราะเราจะไปออกรบกัน
เออ
นี่มีอาวุธนะคะเป็นปืนสองข้างปิ้ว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 
นี่ จอยสติ๊กนี่ก็มีจอยสติ๊กด้านขวาจอยสติ๊กด้านซ้ายปุ่มนี้เอาไว้ยิงปิ้ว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 นี่รูกระสุนออกทางนี้นี่ตรงนี้เป็นรูเลเซอร์นี่ตรงนี้เป็นที่นั่งนี่
เลเซอร์ ก็ บังคับทิศทางด้วยจอยสติ๊กในการหมุนไปหมุนมาเดินหน้าถอยหลังใช้จอยสติ๊กแล้วก็ขวดตรงนี้ค่ะคือ
เป็นอะไร
ขวดกระสุน
โอ้โหบรรจุกระสุน
บรรจุกระสุนสองข้างเลยมีด้านละสองขวด
โอ้โหนี่เรียกว่า บรรจุกระสุนได้เยอะเลยอ่ะแล้วก็แบบว่าใช้ต่อสู้กันอย่างเมามัน
ใช่เวลาจะใส่กระสุนนะคะเปิดตรงนี้ค่ะเปิดออกมาปาบ
โอ้โห
เทกระสุนลงไป ปิดก็ยิงปิ้ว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 
แล้วแม่มีกระสุนให้ลำยิงไหมคะ
มีแน่นอนค่ะนี่นะคะกระสุนเขาให้มามันจะเป็นแบบนี้มีถึง 60,000 เม็ดนะคะแล้วในแต่ละซองอ่ะเขามีรายละเอียดข้างหลังว่าต้องเอาไปแช่น้ำสัดส่วนยังไงแช่นานแค่ไหนนะ
แม่ขอดูหน่อยค่ะ
ซึ่งต้องแช่4 ชั่วโมงนะคะแช่4 ชั่วโมงนะคะหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้แม่เตรียมกระสุนไว้สแตมเรียบร้อย
โอ้โห
นี่ในซองเขาเขียนว่าเป็น water bullet นะคะก็คือเป็นกระสุนน้ำอะไรแบบนี้ พอว่ายิงออกมาเจอความร้อนพักหนึ่งเขาก็จะละลายหายไปไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อมด้วยเรามาเติมกระสุนเลย
อ๋อ โอ้โห
พอไหมพอไหม
พอไหม
ด้านนู้นด้วยด้านนู้นด้วย
ให้ดูสิคะ
น่ารักเนาะ
น่ารัก
เอ้าล่วงอีกเต็ม
มายังไม่ทันยิงเลย
เสียดายกระสุน
เพียบ
มาทีนี้พร้อมแล้วก็ยิงกันเลยยิง
แต่ไม่ต้อง
โอ้โหเล็งเหรอเล็งเหรอ
จะมามีแค่เลเซอร์นี่คะ
กระสุนไม่ออก
อ๋อพ่อต้องไปนี่ก่อน set up เพราะว่านี่เขามีแอปเราสามารถเปลี่ยนโหมดยิงกระสุนได้พ่อจะเปลี่ยนเป็นซิงเกิลนะ
เฮ้ยค่ะ
change แล้วเรียบร้อยยิง
ยิงพ่อนี่แหละ
เฮ้ยไม่ใช่สิยิง
ยิงเป้า
ยิงเป้า
ยิงเลย
โอ้ยโอ้ยไหนดูสิโอ้โหโอ้โห
อ๋อยังยิงผิดข้างไม่ได้
โอ้โห โอ้โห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 
โอ้ยตายแล้วเต็มห้องไปหมดแล้ว
พอก่อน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 หยุดก่อนหยุดก่อนโอ้ย เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บไม่ใช่เมื่อกี้ไม่โดนตัวโดนแต่กระโปรงไงแต่เขาบอกมันไม่เจ็บอาจจะนิดนึงป้าแต่เมื่อกี้เราไม่เจ็บ
เพราะว่าปิดไฟดีกว่า ยิงเป็นเลเซอร์
ยิงเลย
โอ้โหโอ้โห
ผิดข้างผิดข้าง
โอ้โหเป้าล้มไปแล้วอ่ะโอ้ตุ้มตุ้มโอ้โหล้มโอ้โห
อีกแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ล้มไป3เป้าแล้วจะทำยิงอ่ะ
โอ้โหโอ้ยสี่เป้า
เก็บหมด
เปิดไฟเลยกลัวผี
เดี๋ยวเราจะต้องให้เชอแตมขับมาจากนี้วูบแล้วก็มาหมุนยิงตรงนี้
ลองยิงขาสิเจ็บไหม
อุ้ย มีความรู้สึกแหละแต่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ไปรอตรงนู้น หมุนกลับมา
เดี๋ยวแม่ตั้งก่อน
เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนเป็นโหมดปืนกลให้ด้วยนะนี่เปลี่ยนเป็นโหมดปืนกล
คือวิถีกระสุนเนี่ยมันจะไม่อันตรายไงมันจะอยู่แค่เตี้ยเตี้ยเตี้ย
คิตตี้หัวแตก
เจ๊พยายามจะเล็งของงูยังไง
อ๋อเล็งงูเล็งยิงงูเหรอโอ้โหโอ้โหงูหนึ่งสองสามโอ้โหมาแล้วครับ
โซจะมาแล้ว
ปุ๊บปุ๊บ
มากับเวลาด้วย
พลิกพลิกยิงยังไงยิงยังไงดีตุ้ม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 โอ้โหโอ้โห
ต้องตรงมันไม่ตรง
ยิงยิงตุ้ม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 โอ้โหโอ้โหยิงไม่โดนเลยนี่เป็นยิงอะไรเนี่ย
แม่ยิงมันเลย
เอา
เมื่อกี้ระยะมันเป็นยังไงอ่ะตอนที่
นี่ไงโดนแล้ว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 โอ้โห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 
ไม่จะบอกว่าเป้าอ่ะมันจะล้มยากประมาณนึงเพราะมันเป็นฐานด้านหลังมันเป็นอย่างนี้ โอ้
โกงโกง
โหนี่เท่มากเลยนะคะเนี่ยอันนี้นะมีคนมาแซวว่าเป็นวีลแชร์ไม่ใช่วีลแชร์นะสิ่งนี้นะคะเป็นหุ่นยนต์ไฟฟ้าที่เข้าไปนั่งบังคับและยิงได้นะคะเท่ขนาดนี้แล้วเวลาเปิดปิดอาจจะมีเสียงหุ่นยนต์คุยกับเราโต้ตอบกับเราอ่ะเหมือนเราเป็นไอรอนแมนที่คุยกับ หุ่นยนต์ได้อย่างนี้เลย Hello Commander อย่างนี้เลยว้ายทำไมทำอย่างนั้นไม่ได้
ปวดแขน ยิงไม่แม่น ปาซะเลย
ปาก็ไม่แม่น สำหรับใครสงสัยนะโอ๊ยน้องยิงแล้วอีกแล้วสำหรับเรื่องราคานะคะว่าราคาเท่าไหร่นะถ้าแค่เฉพาะโครงนะคะไม่ได้นับกับตัว balance board นะเฉพาะโครงคือ 21,900
ก็คือคนที่มีตัว balance board แล้วก็ซื้อไปเฉพาะโครง
ใช่ค่ะแล้วก็ตัว balance board อย่างที่แม่บอกไว้ตอนแรกว่าจะมี3รุ่นให้ใส่เข้าไปใช่ไหมทีนี้ราคามันก็แตกต่างกันตามรุ่น balance board อย่างของสแตมเป็นรุ่นสำหรับเล็กสุดสำหรับเด็กสุดเนี่ยรวมกันแล้วนะทั้งตัวโครงและ balance board นะก็ราคา 40,900 บาท
เป็นรุ่นเริ่มต้นเลย
เป็นรุ่นเริ่มต้นใช่ค่ะแต่น้องๆบางคนมี balance board อยู่แล้วไงซื้อแต่โครงไปใส่เล่นได้เลย
หรือว่าถ้าอยากจะได้แรงกว่านี้เร็วกว่านี้
ใช่ก็จะมีอีก2รุ่น
คนนี้ดูสิ
ชอบแกล้งเหรอโอ้โห
นี่โอ้โหหัวสั่นนะยิงหัวสั่นนะตุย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 โอ้โห
สำหรับใครสนใจนะคะสามารถซื้อได้ที่ MONOWHEEL นะคะซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย Ninebot by Segway นะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของประเทศไทยเลยเดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดของ MONOWHEEL ทั้งหมดไปใต้วิดีโอนี้นะคะ
เพราะว่าถ้ามันเล่นสนุกอย่างเงี้ยอันเดียวยังไม่มันเดี๋ยวพ่อไปหามาอีกอันนึงดีกว่าแล้วมาเล่นด้วยกัน
หมดแล้วอ่ะ
เอามาแข่งกันเอามาแข่งกันไหมเราแม่
แล้วมายิงกันเลย
เอามายิงกันแล้วแม่ก็ว่าจะทำวิบากทางวิบากแล้วให้ขับซิกแซกซิกแซกนี้ด้วย
โดน
โอ้ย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 หัวโนไปหมดแล้วหัวโนไปหมดแล้ว
ก็ได้มาใส่จะแล้วก็
ปาแม่เล่นแล้ว
ไหนแม่ลองดูดิ นี่ บังคับยากไหม
ไม่เลยดูแล้วโว้
โอ้โห
นี่แม่โอ้โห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 
โห
ปิ้วเป็นไงเลี้ยววงแคบ
นี่เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดี
เราเลี้ยววงแคบได้นะเมื่อกี้ไงเราเลี้ยววงแคบ
โอ้
ปิ้วเห็นไหมเลี้ยวไม่เกะกะด้วย
โอ้โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โห
นี่เปิดแล้วเราวิ่งยิงได้ทั่วบ้านเลยอะ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ